สวัสดีครับพ่อ
อ่าสวัสดีจ้าอ่า
พ่อมามาเหมือนกันเหรอพ่อ
อามาสิเขาหาพ่อไว้ก่อนเองซ้ำ
อ่ะพ่อรู้ได้ยังไงล่ะ
เอารู้สิ
อ่ะ
อ้าวเองดูป้ายนะไง
อ๋อ คือพ่ออยู่ข้างหน้า
เออ
อ่ะแล้วหาพ่อก่อนแล้วทำไมพ่อมาที่หลังล่ะ
โอ้โหพูดแล้วช้ำ
อ่ะทำไม
รถมันเสีย
รถเสียงอะ
เลยต้องมาแท็กซี่
มาแท็กซี่
มาแท็กซี่
เอ้าแล้วพ่อจะกลับยังไง
เอา เองเอารถมาไหมเหรอ
อ่ะรถมาสิ
เดี๋ยวพ่อกลับด้วย
โอ้โห
รู้เองอยู่ทางเดียวกับพ่อ
ใช่อะสิรถผมโหนิ่มแอร์เย็นฉ่ำ
ฮะ
น้ำมันเต็มถังเปล
โอ้โหชอบจังเลยทางนั้นนะชอบ
เครื่องเสียงนี่บึมบัมบึมบัมเลยพ่อ
เฮ้ยจริงๆอะ
โอ้ดังกระจาย
มีไอ้พันนั้นไหม
อะไร
อะไรโกเกโกเกิกอะไรนะ
คาราโอเกะ
เออนั่นน่ะมีไหมเก๋ๆน่ะ
มี
โอ้ชอบเลยทางนี้งั้นเดี๋ยวพ่อขอใส่ไปด้วย
ได้เดี๋ยวจัดให้
รถเบนซ์หรือรถอะไรลูก
อ๋อไม่แท็กซี่เหมือนกันนะพ่อ
ตุ้ย
<laughs> ผมเหมาประจำ
ไอเราหรือก็ร้อนจ่าตายอ๋อเหมาเหมาประจำ
เหมาประจำเป็นเดือนเป็นปีไปเลย
ได้แต่แก๊กแรกไม่เอานะ
อืม ไม่เอา
ไม่เอาแก๊กแรกมันแพง
ยังไง อ่ะยังไง
เอาแก๊กสอง
แก๊กสองยังไง
แก๊กแรกสามสิบห้า
อ่ะถูกต้องดิ
แก๊กที่สองสองบาท เอาอย่างสองบาทไปด้วย
อือหือไม่อย่างงี้ด้วย
อืม
เอาได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
อ่ะอ่ะ คืออย่างนี้ตอนเนี้ย เขากำลังกินเลี้ยงกันอยู่
กำลังกินเลี้ยงยังไม่ได้เวลาทำขวัญนาคเลยพ่อ
แขกเหรื่อมามากมาย
ยังไม่ได้
เราก็มานั่งรอ
อ่ะ
ในระหว่างที่นั่งรอเนี่ย
ครับ
เรามาเซิร์ฟเซิร์ฟแหมพูดฝรั่งซะด้วย
ฝรั่งซะด้วย
เรามา ทดสอบเสียงกันสักสิบสองเพลงเลย
มันจะเสียเวลาสิพ่อ
ไม่เสียหรอกเราช่วยกันร้องสิ
ยังไง
เพลงเดียวกัน
ครับ
เอ็งมั่งพ่อมั่งคนละหน่อยสองหน่อย
พอเพลงพ่อมั่งเพลงผมมั่งคนละหน่อยละหน่อย
เออเอ็งมั่งข้ามั่งคนละมั่งสองมั่ง
ร้องด้วยกันเลยนะ
ร้องด้วยกัน
เอาอย่างนั้นเลยอ่ะพ่อ
เอาอย่างนั้น
เอาได้ได้ได้
อ่ะพวกเราพร้อมกันแล้วยัง พร้อมไหมยัง เอาแต่วงคณะโฟเอสนี่เนี่ย
อ่าใช่
เอาช่วยบรรเลงให้พ่อหน่อย
เอาดังดังดังเลย
เอาเลยเอาเต็มที่เอาดังๆ ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาอีกคน เออ เออ ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล ฮี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาผ่าน
พ่อ พ่อหยุดก่อน
อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลซะยาวเหยียดอย่างนั้นนะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากซะยาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เฮ้ยรุ่นนี้ยังมีอ๋อเหลออีก รุ่นพ่อเนี่ยบ้านผมก็เออเหลอกันหมดแล้วนะพ่อ
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห ไวยพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านทั่วไทย
โฟ เอสลงทุนชุดผู้บุญผู้บวชนางเออ เออนางเออ เด็กเด็กเออ ไม่ได้โม อวดขอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมา บวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้สุดที่จะรำพัน
เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้น
ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันละมีไอ้นี่ไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกันทั่วไป
พอ อะไรอีกเนี่ย อะไร
อะไรอีกแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยพ่อมันกำกวมนะเนี่ย
อ้าวพลาดอีกแล้วเหรอ
ร้องให้ชัดๆจะๆไปเลยเดี๋ยวเขางงกัน
อ๋อเหรอ ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันมีแขนขานั้นเหมือนชายชะกันทั่วไป
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าอะไร เป็นบุญหนุนนำสูงล้ำเลอเลิศพ่อแม่ประเสริฐเราควรเถิดทูลไว้กว่าจะยี่สิบปีจนเรานี้เติบใหญ่แม่เลี้ยงเรามาได้ควรบวชให้แทนคุณ
ทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ท่านก็หวังตั้งใจ ที่จะได้ผลบุญ ที่ป่านา นายจริงใจเกื้อหนุน ท่านก็มีพระคุณที่ค้ำจุนเจือจาน บวชกันปีนี้โชคดีทั้งหมดหรือจะหาไวยพจน์ไปแหล่สดทำควัน
หรือจะหาอีกคนละทศพลหิมพานต์ก็เป็นหมอทำขวัญสอนกันนานมา
โชคดีมีโชคทุกโศกยังมีได้บวชลูกคราวนี้ขอให้มีคุณค่า
ลูกไทยล้านไทยตั้งใจบรรพชาบวชสักหนึ่งพรรษา ทดแทนค่าน้ำนม
เออ เออเออเออ
อ๋อ อ๋อ
เออเอออะไร
อ๋อ ก็มันจบแล้วนะน่ะ
อ้าว
จบแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
นะ จะมาอ๋อเหลืออยู่อีก
ก็ชอบปะคำเนี่ย
อ๋อเหรอ